มาในช่วงอร่อยหลุดโรคนะคะ ก็ต้องขอต้อนรับเชฟอิ๊ก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยเราจะมาทำเมนูพิเศษให้กับคุณทาทายังโดยเฉพาะ
จะเป็นเมนูที่ใช้วัตถุดิบที่ช่วยเสริมสร้างการทำงานของต่อมไทรอยด์จะเป็นพวกนี่ครับอกไก่
ค่ะ อืม
ครับไข่อย่างนี้
ค่ะ
นะครับที่เป็นโปรตีนที่เรียกว่าไทโรซีน
ไทโรซีน
ครับผมเสริม
สับล้ำมาก
ใช่ก็มาคล้ายๆเหมือนกับไทรอยด์ไทโรซีนประมาณนี้นะครับก็ช่วยเสริมสร้างการทำงานของต่อมไทรอยด์ให้ดีนะครับแล้วก็บวกกับมีข้าวกล้องด้วยนะฮะที่จะมีสารต้านอนุมูลอิสระครับ
โอเย่ค่ะ อืม ค่ะ อืม วิตามิน B เยอะด้วย แต่รู้สึกวันนี้เชฟอิ๊กจะจัดเต็มมากดูส่วนผสมของเราหน้า
อืม ครับ
แบบโอ้โห เยอะ ตาลายไปหมดเลย
อ่าฮะ
มีอะไรบ้างอะคะ
ครับก็จะเป็นพวกผักต่างๆที่เป็นnegative calorie ช่วยให้ร่างกายเนี่ย เวลาเราทานอาหารเข้าไปมันก็จะ แจกจ่ายไปยังระบบย่อย
อืม ค่ะ
แล้วก็ส่วนต่างๆครับส่วนชีสแล้วก็เบคอนนี่เพิ่มรสชาติ
น่ารับประทานมากเลย ชื่อเมนูวันนี้ของเราคืออะไรคะ
ไก่ห่อข้าวผัดไข่ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับเราจะเริ่มตั้งแต่ส่วนแรกช่วยจุดไฟให้หน่อยครับเป็นไฟแบบปานกลางดอกกระหล่ำจะจับมันหงายแล้วหั่นตรง
ค่ะ
ต้นมันนะฮะหั่นให้เป็นชิ้น ให้เท่าๆกันครับจะได้สุกเท่าๆกันฮะบางทีมันก็ไม่ได้เท่ากันขนาดนั้นแต่ก็พยายามให้เท่าๆกันครับเดี๋ยวเราก็จะใส่เนยลงไปเกือบ1ช้อนโต๊ะ
ค่ะ อืม
นะฮะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนิดๆ
อ่า ค่ะ
จากนั้นเราก็เอาดอกกระหล่ำเราลงไป ผัดให้แค่เขาดูดซึมเนยเข้าไปให้มีรสชาติครับ
อืม
เอาละครับเราก็จะเติมนมลงไปครับ
ค่ะ
นี้เราก็จะใช้ไฟไม่แรงมาก ระหว่างที่เรารอเดี๋ยวเรามาผัดข้าวกันเราก็จะมีกะหล่ำปลี
ค่ะ
ซอยให้เล็กๆ
อืม
สับเลยก็ได้นะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่อะไรลงไปในข้าวผัดหอมใหญ่
หัวหอมครับหั่นเตาเล็กๆประมาณนี้ ใส่ลงไป เราก็จะมีแครอท หั่นแครอทให้เป็นลูกเต๋ามีแอปเปิลมีผลไม้ด้วยครับเพราะแอปเปิลก็เป็น negative calorie เหมือนกันกระเทียมก็จะสับ โอเค
ค่ะ
baby broccoli
Baby broccoli โอเค
โอเคตอนนี้ก็สุกแล้วใสแล้วนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะนำไปปั่น พักไว้ก่อนครับเดี๋ยวเรามาทำส่วนของข้าวผัดกันใส่เนยลงไปเล็กน้อยครับ
ค่ะ ค่ะ
ใส่หัวหอมลงไป แครอทด้วยโอเคจะผัดใส่กะหล่ำปลี
ค่ะ
กระเทียม ใส่แอปเปิ้ลลงไป นำข้าวลงไปผัดครับ
ค่ะข้าวกล้อง
ทีนี้ก็ได้ที่แล้วนะก็ปิดไฟเดี๋ยวใส่ถ้วยไว้ครับนำไข่นะ
ค่ะ
แล้วก็ตีเหมือนไข่เจียว
ค่ะ ไหนต่อ
เดี๋ยวเราก็จะเทใส่ลงไป
เทคลุกไปในข้าวเลยเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่ามันจะได้เป็นไส้เราก็จะหั่นอกไก่ ขอ แผ่นพลาสติกแรปหน่อยครับ
ได้ค่ะ
เราก็วางไว้บนแผ่นพลาสติกนะครับนะฮะก็จะทุบไป
สาเหตุที่ทุบเพราะ
ให้บางลงและขยายใหญ่ขึ้น
ค่ะ
โอเคประมาณนี้เราก็แกะพลาสติกออก โรยด้วยเกลือ ใบไทม์นะฮะ โอเคทีนี้ขอแผ่นพลาสติกอีกแผ่นหนึ่งครับ
ค่ะ อ๋อเท่าเขียง
เราก็จะเอาเบคอน นะแล้วก็เรียงพอเรียงเบคอนเสร็จแล้วเราก็จะเอาไก่
อิดค่ะนี่มันอลังการมาก
ด้าน นี้ดีกว่าก็จะ เอาข้าวครับมาเกลี่ยครับ เอาละแค่นี้พอเราก็จะมีชีสนะฮะคุณปูเป้หั่นให้หน่อย โอเค สุดยอดเราก็จะทำการห่อ
คือใช้พลาสติกเนี่ยเป็นตัวช่วย
ใช่แล้ว
เพื่อที่จะได้ห่อง่ายขึ้น
ก็จะหมุน โอเคพอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็จะนำลงไปต้มให้สุก พลาสติกนี้กันความร้อนได้นะ
อ๋อ
ประมาณ110องศาอะไรเงี้ยเพราะต้มไม่ถึงอยู่แล้ว
ค่ะ
ผมจะหั่นน้ำเริ่มเดือดอ่อนๆแล้วแล้วก็
อืม
ลงไปเลยโอเคนี่ก็สุกได้ที่แล้วเดี๋ยวผมเอาน้ำออกก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาผัดต่อ นี่ก็สามส่วนนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะ
สุกแล้ว
เราก็แกะนะ
ต้องทำอย่างเบามือเนาะ
ครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะย่างให้มันมีสี
ไฟแรงมากน้อยขนาดไหนคะ
ไฟแรงได้เลยเพราะทุกอย่างสุกแล้วตอนนี้เราก็ย่างจน เบคอนเราตึงๆแล้วเดี๋ยวเราจะทำส่วนของซอสกันน้ำซุปไก่ครับ
ไก่ ค่ะ
ใส่น้ำมันหอยเพื่อความกลมกล่อม ใส่ซีอิ๊วดำทำให้มันมีกลิ่นแบบ Asian ใบท้ามไปกบกลิ่น
อือหือ
เกลือพริกไทยเล็กน้อยนะครับ กรองเราก็ใส่เนย
ค่ะ
เพื่อความหอมจะทำให้ข้นขึ้นด้วย จากนั้นเราก็จะใส่แป้งเพื่อที่จะทำให้เขาเหนียว แค่นี้แหละครับปิดไฟ นะฮะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาจัดจานกัน ดอกกระหล่ำที่เราบดไว้แล้วเราก็จะนำไก่นะฮะ
ไก่ห่อข้าวผัด
ข้างบน แล้วเราก็จะนำผัก เกรวี่ราด ก็แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูไก่ห่อข้าวผัดไข่ครับ
Cooking Tips ของเราในวันนี้นะคะ คุณพ่อบ้านแม่บ้านก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าเวลาลวกผักให้สีเขียวมรกตสวยๆ ต้องทำอย่างไร
พอลวกเสร็จเนี่ยสีสวยอย่างนี้ต้องมาช็อกในน้ำเย็นจัดก็จะเก็บสีได้นาน
น้ำแช่น้ำแข็งยิ่งดี
ใช่ใช่เลยครับ
ส่วนประกอบนี้ก็เต็มไปด้วยของที่มีประโยชน์และมีคุณค่าสำหรับผู้ที่มีอาการไทรอยด์
ถูกต้องครับ
หนึ่งในนั้นส่วนประกอบก็คือไข่
ครับ
เราอยากจะรู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้จะมั่นใจในมาตรฐานการผลิตว่าถูกสุขอนามัยได้อย่างไร
จริงๆแล้วนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนมองข้ามคุณภาพที่มาจากไข่ไก่เดี๋ยวไปถามนักวิชาการดีกว่า
ไข่ที่เราทานอยู่ทุกวันนี้มีมาตรฐานการผลิตอย่างไร เราไปพบกับดร.ยุวเรศ เรืองพานิชอาจารย์ภาควิชาสัตวบาลกันดีกว่าครับ
ในเรื่องของความสดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่บอกค่อนข้างยากมากๆ เราจะสามารถประเมินความสดได้ดีที่สุดก็คือการตอกดูคุณภาพของไข่ขาว ถ้าเป็นโรงงานที่มีมาตรฐานเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องคัดเกรดอัตโนมัติ ใช้แสงในการส่องขึ้นมาเพื่อช่วยตรวจสอบลักษณะของการแตกที่เป็นรอยเล็ก ๆ ที่เราเรียกว่าเป็น hair crack ซึ่งโดยปกติเราไม่สามารถที่จะเห็นได้ด้วยตาเปล่า ระบบของการเกรดจำแนกไข่ด้วยน้ำหนัก เราก็จะแบ่งไข่ออกเป็นขนาดต่างๆ ไข่ที่บุบร้าว มีความสกปรก มีรอยแตก หรือมีรูปร่างที่ไม่เหมาะสม เราก็จะนำไข่ที่ได้เนี่ยมาผ่านกระบวนการคัดแยก หลังจากเกรดแล้วก็จะทำการบรรจุระบุข้อมูลต่างๆ ในบรรจุภัณฑ์ที่ชัดเจน เป็นลักษณะของไข่สด มีจำนวนเท่าไหร่ ผลิตจากที่ไหน มีวันที่ผลิตแล้วก็วันที่หมดอายุชัดเจน มีการระบุในเรื่องของคุณค่าทางโภชนาการนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการจัดเข้าบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมเพื่อรอที่จะส่งให้กับผู้บริโภค
เราก็ได้รู้แล้วล่ะครับว่าเราควรจะเลือกไข่ที่ได้มาตรฐานเพื่อความสดสะอาดและปลอดภัยเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ
เท่านี้เราก็มั่นใจได้แล้วนะคะว่าไข่ไก่ที่ผลิตตามมาตรฐานนั้นก็จะวางใจได้ในเรื่องของความสะอาดปลอดภัยต่อผู้บริโภคค่ะ
ครับทานและดีต่อสุขภาพด้วยครับ